เธอ ไม่เคย บอกให้รู้เรื่องราวในใจ เธอไม่เคยเปลี่ยน ปล่อยฉันให้เดาให้หวั่นไหว เจอกันอยู่ทุกวัน ได้แต่ส่งสายตา แล้วก็เพียงแค่หวังในใจ อยากได้ยินสักคำ อยากให้บอกสักที คิดกับคนคนนี้ยังไง เธอแค่เพียงบอกให้รู้สักครั้งเป็นไร เธอแค่เพียงเอ่ย แอบหวัง ว่าคงจะตรงใจ
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ ชมพลับพลึงธารกันแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปชมพลับพลึงธารนะครับ แล้วก็พร้อมสาระความรู้นะครับ ว่า เขามีลักษณะยังไง นะครับ ก็ มีการขึ้นการหายไปเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมสาเหตุของการหายไปของพลับพลึงธารเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปฟังกับเจ้าหน้าที่นะครับ เขาจะคอยแนะนำเรา นะครับ
อยากให้เขาพูดแค่ว่าอนุรักษ์แต่ว่าอยากให้เขาเห็นสถานที่จริงว่ามันเป็นยังไงอยู่ยังไง แล้วมีการเพาะปลูกเหลือยังไงก็จะได้เห็นภาพความเป็นจริงของบ้านไร่ในคือเกิดหลังจากที่เปิดเป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถีแล้วนี่ก็คือ ตอนนี้เราคือเปิดเส้นทางเส้นจุดแรก คือตอนนี้คือสร้างกิจกรรมคือในการชมพระบึงธารเดินชมพระบึงธารคลองนี้ก็มีกิจกรรมการปลูกพระบึงธารข้างหน้าจะมี ต้นพันธุ์ไว้ให้ปลูกประมาณนี้แล้วก็ ดื่มกาแฟบ้านไร่ในตอนนี้ก็คือถ้าเดินชมพระบึงธารแล้วก็ กินกาแฟบ้านไร่ในคือหัวละ135 บาทครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมปลูกพระบึงธารก็ให้ช่วยชุมชนในการเพาะก็ต้นละ20
ระยะเวลาตอนนี้
บาท
ครับ
อันนี้กิจกรรมต่อกิจกรรมหนึ่งอาจจะกิจกรรมหนึ่งประมาณนั้น
เดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลย
แต่ตามกิจกรรมที่เกิดขึ้น
ครับ
เราจะคิดตามกิจกรรมที่เกิดขึ้นว่านักท่องเที่ยวจะใช้กิจกรรมอะไรบ้างประมาณนั้นครับ นี่คือจุดแรกครับ อีกชุดไกด์อีกชุดหนึ่ง
ฉันเป็นห่วงเพื่อน
ไม่ผมไปทางนู้นไง
เอาเราผมไปทางโน้นเหรอ
ใช่ครับ
พี่ไม่รู้ไปทางไหนพี่รอ
อ๋อที่จริงไปกับน้องเขาเมื่อกี้
อ๋อชอบแบบแห้ง
อ๋อ
ไม่ผมเปียกก็ไม่เป็นไร พี่ยังเปียกเลย
เออนะ
ตัวอะไรไม่ใช่รถผม
มันจะเป็นป่ามากกว่านี้
ผมพาพี่เดิน
ใช่
ยิ่งน้ำลึกมันก็ยิ่งยาว
ที่เขาใช้ภาพที่การท่องเที่ยวของ ครับเขาจะยังใช้ภาพเก่าแต่ตอนนั้นไม่เหลือแล้ว แต่ว่าที่ครับ
ที่ทางเข้าบ้าน
มันจะไปสิ้นสุด มันจะไปหมด มันจะไม่มีช่วง ทางขึ้นแล้วครับ ทางขึ้นที่ว่าจอดรถนะครับ
เราต้องเดินกลับใช่ไหม
จุดที่เป็น แหล่งที่
พืชเฉพาะถิ่นของตำบลนาคา
อ่านั่นน่ะ ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ
สมัยก่อนไอ เขาไม่ได้เรียกพระเมืองธารหรอกเขาเรียกไอหอมน้ำอะไรหญ้าช้องอะไรก็ว่ากันไปครับแต่ว่าพอมายุคที่ว่าเขามีการรณรงค์เปิดชมรมเพลินไพรศรีนาคาพวกพี่ติ๋มเนี่ย
หญ้าช้อง ครับ
เป็นคนที่ไปขอจะตั้งชื่อเป็นพระพึงธารที่เราใช้มา
อืมใช่ครับ
แล้วพอเขาทำท่องเที่ยว ล่องแพ แลพระพึงธารรู้สึกจะใช่ เพราะว่าในที่ได้ล่องไปล่องมาคลองนาคาพระพึงธารหาย แต่มันก็เกิดการ สูญหายไปเพราะการสูญหายไปที่นี้ชาวบ้านก็โทษกันต่างก็ว่าเป็นเพราะเหตุนู้นเป็นเพราะเหตุนี้ มันแต่ถ้าเรามองดูแล้วมันก็หลายประเด็น ทั้งองค์กรทั้งธรรมชาติทั้งตัวบุคคลที่ทำให้เกิดการสูญหาย ครับ พอมาตกยุคนี้ พอหมู่อะไรมันเกิดเป็นหมู่บ้านโอสถนวัตวิถีในกระบวนการนี้เราก็เลยพยายามหาจุดเด่นของหมู่บ้านในกระบวนการเราก็มีพืชชนิดนี้ที่อยู่กับเรามานาน แต่คนอื่นไม่รู้ จะรู้แต่คนแต่ภายในว่าเรายังมีพระพึงธารที่เขาสูญหายเรายังมี เราก็ไปจุดเปิดจุดนี้แหละ
แล้วแดดมานะก็
คุยกับกำนัน
แดดเกลี้ยงหมดเลย
แหลมอะไรพวกเนี้ยชาวบ้าน
ชาร์จแบต
เอาจุดนี้เป็นจุดแรกในการขายในการที่จะพาชาวบ้านมาชมมันก็เลยเกิด การต่อเนื่องมา ตั้งแต่ช่วงก่อนมาถึงตรงนี้
มาเมื่อกี้ก็เล่นน้ำครับ ก็เพราะว่ารู้ว่าชุดของพี่มาก็ออกไปรับชุดของพี่มา อีกชุดนึงก็จะมีพิธีกรไปอีกชุดนึงครับ
ค่ะ น้ำเย็นไหม น่าจะเย็นจริงเลยนะ
อ่าพี่ครับแล้วสาเหตุที่แท้จริงของการหายไปของพลับพลึงธารน่ะมันคืออะไรอะครับ
คือ การลอกคลองครับการลอกคลอง ส่วน
อ่า
ที่แท้จริงคือมันยังมีอยู่แต่ก่อนมันจะมีอยู่มันจะมีมากคือมันจะเป็นคลองใหญ่คือคลองนาคา
อ่า
มันก็จะมีโครงการคือล่องแพและพลับพลึงธารใช่ไหมครับล่องแพและพลับพลึงธารก็มันจะมีโครงการไปเรื่อยๆมันจะมีมาให้
อืมครับ อ่า
ถึงพอถึงในช่วงเดือนนั้นคือเขาต้องการลอกคลองขยายคลองออกคือให้น้ำมันไหลดีขึ้น
ครับ ให้น้ำมันไหลสะดวกอ่า
ครับมันไหลดีขึ้นแล้วก็ช่วงนั้นน้ำมันแรงด้วย
อืม
คอสะพานนาคามันก็เลยแตกหัก
ครับ
เขาก็เลยต้องขยายช่องคลองออก
ครับ
แต่มันไปกระทบปัญหาคือพลับพลึงธารหายสูญเสีย
มันไหลไปตามน้ำ
ใช่ครับไหลไปตามน้ำบ้างติดไปกับ
อ่า
รถบ้างคือขุดติดไปกับรถบ้างไปเทกับรถบ้าง
ครับ อืม
เขาก็เลยมีโครงการคือเพาะพันธุ์
อือฮึ
พลับพลึงธารขึ้นมาใหม่
อือฮึ
พอเพาะปั๊บมีต้นกล้ามีต้นอะไรเสร็จเขาก็จะมาทยอยปลูกในคลองเล็กๆที่ว่ามีน้ำไหลเชี่ยวมีน้ำตลอดปีแบบนี้ครับมันก็จะมีเรื่อยๆเขาก็อนุรักษ์มาเรื่อยๆ
อือฮึ ครับ ครับ
ข้อห้ามของเขาคือห้ามนำออกจากพื้นที่ห้ามนำออกจากจังหวัด
ครับ ครับ
วันนี้ครับมันก็จะมีการปรับบ้างอะไรบ้างวันนี้ครับ
อืมครับ
เขาก็เลยสงวนไว้เพราะว่า
ครับ
พลับพลึงธารเป็นพืชที่หายากที่สุด
ครับผม
เพราะว่าจะพาไปเพาะพันธุ์เพาะอะไรคือต้องขออนุญาตทางราชการพวกนี้ใช่ไหมครับมันต้องขออนุญาตอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ ครับผม
ถึงเรื่องนี้คือเขาก็จะอนุรักษ์ไปเรื่อยๆเพื่อจะสืบทอดให้คนรุ่นหลังลูกหลานของเรามันคือได้รู้ว่า
อืม อ่า อ่า
นี่คือต้นตระกูลของเราที่เขาดูแลมาให้เราได้เห็นว่าปัจจุบันทุกๆวันนี้ยังมีพลับพลึงธารที่สวยงามแล้วก็งดงามให้ทุกคนดู
อ่า ครับ
ให้ชาวต่างชาติดู
ครับกิจกรรมนี้ที่จัดขึ้นมาก็ให้นักท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาแล้วก็สร้างอาชีพให้กับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ชุมชนด้วยนะ
ใช่ให้เขารู้จักคำว่า
อืม
อนุรักษ์แล้วก็รักษาในสิ่งที่หายากที่สุดครับใช่
อ่า ใช่ ใช่เพราะถ้าเราบอกเขาอย่างเดียวว่า อนุรักษ์
ใช่
ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าเอาไว้เพื่ออะไร
ใช่ครับใช่
ถูกไหม เออ
คำที่แท้จริงของพลับพลึงธารคือราชินีแห่งสายน้ำ
อืม
เป็นราชินีแห่งสายน้ำ
ครับ
ถ้าอยู่ในน้ำนิ่ง ถ้ามีพลับพลึงธารอยู่ในน้ำนิ่งใช่ไหมครับมันก็จะมีปลา
ครับ
มีปู มีหอย เป็นที่พึ่งของบ้านของมันเอง
อืม ครับ
แล้วก็คนในแถวหมู่บ้านเราก็จะได้ใช้สอยในนี้ด้วย คือการหาปลาบ้าง
อืม
การตกปลาบ้าง
อ่า
มันก็จะ เป็นวงจรอยู่แบบนั้นเวียนไปเรื่อย
อ่า
แต่หากเราไปทำลายในส่วนนี้ไปเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่มี
มันก็ จะเหมือนตัดวงจรเขาอ่า
ใช่ครับ ปลาก็จะไม่มี น้ำก็จะแห้งลงแต่หากแต่ว่าเรารักษาสิ่งที่มันมีอยู่
ครับ
แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นไปเนี่ย มันก็จะต่อลูกหลานเราไปอีกมันก็จะให้มีให้เห็นตลอด
อืมครับ ครับ
ครับ ใช่
ครับ ก็เห็นไหมครับว่า กิจกรรมที่เราทำบ้าง ก็ผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมบ้าง มันก็ทำให้พืชหรือว่าสัตว์น้ำบางชนิดมันลดน้อยลงนะครับ
ใช่ มันหายไป
ก็เกิดผลกระทบกันหมด เพราะงั้นเราก็ต้องตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ ช่วยกันดูแลให้มากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมความสวยงามของพลับพลึงธารกันต่อ โอ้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  ไปแล้วบาย
ปล่องไม้ไผ่ครับที่ว่าเห็นอยู่เขาไว้ปลูกพลับพลึงธารครับกั้นไว้อย่าให้มันหลุดออกจากพื้นดินนะครับกั้นกระแสน้ำถ้ากระแสน้ำแรงคือมันก็จะไม่เคลื่อนที่มันก็จะอยู่ที่เดิมของมัน มันก็จะ ไม่ขยับขยายออกจากจุดนี้ที่เขาปลูกไว้ ก็จะเป็นโครงการครับโครงการช่วยกันทำไว้ครับช่วยกันทำคือชาวบ้านก็มาช่วยปลูกบ้างเจ้าหน้าที่คือก็มาช่วยปลูก อย่างเงี้ยครับ โครงการจากนายอำเภอมาปลูกรักษาพลับพลึงธารพวกนี้เลือกสถานที่ที่ว่าน้ำไหลตลอดครับน้ำไม่คึงอยู่กับที่ไม่เป็นแอ่งไม่เป็นอ่าง
อ๋อ
น้ำที่เชี่ยวกรากหรือว่าไหลตลอดทางที่ว่ามันเปลี่ยนน้ำได้น้ำกระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางได้พวกนี้
อืม
คือให้มันได้ ถูกน้ำที่มี ความสะอาดไม่เป็นโคลนไม่เป็นตมพวกนี้
สภาพคลองเดิมนะฮะที่มันแห้ง น้ำแห้งนะครับแต่เราก็ยังจะเห็น ตัว พลับพลึงธารที่ ยังคง สภาพเขาอยู่นะครับเนี่ยยังคงสภาพอยู่แล้วก็ รอน้ำจะมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับมันมีพรางร่มพรางแดดอะไรพวกนี้
โอเค
ครับผมเดิมทีคลองนี้มันจะมีสายน้ำไหลที่ไหลผ่านทางนี้ก็จะมีพลับพลึงธาร งอกอยู่หรือว่าอยู่ตามสายนี้ก็อยู่เต็มนะครับแต่ว่าพอมันเป็นช่วงโค้งแต่น้ำไปเดินสายลัดขึ้นมาเปลี่ยนเส้นสายใหม่นะคลองนี้มันก็เลยเป็นน้ำแห้งพอแห้งผิดปกติพลับพลึงธาร ก็จะมีสภาพที่อย่างที่เห็นนี่ครับนะครับ แต่เขายังไม่ตายเขาก็ยังสามารถปรับพืชอยู่ที่บกได้แต่ว่าเขาจะไม่มีช่วง ยาวของใบเหมือนอยู่ในน้ำ ครับ ใบก็จะสั้นลง
อืม
ครับ
ครับ
เขาก็จะตั้งช่อขึ้น
แต่ก็คือเขาก็ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าต้องคอยหน้าน้ำเขาอาจหัวเขาอยู่แต่ว่ามันก็มีโอกาสเปื่อย
อืมครับ
แต่ที่จริงเราว่าคุยกันว่าในชุมชนว่าจะย้ายแต่เราก็เลยว่าอย่าย้ายก็ไว้อย่างนี้แหละเผื่อให้นักท่องเที่ยวมาเพื่อจะได้เห็นว่าความแตกต่างการเปลี่ยนแปลงของสายน้ำ
อืม
ที่การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่มันมีผลกระทบต่อการสูญหายของพระวงธารเพราะวงธารมันต้องใช้น้ำพอเกิด
ว่า ลักษณะ
แห้งของ ลำน้ำน้ำแห้งก็สภาพพระวงธารก็จะเปลี่ยนไป การอยู่ใบของเขาก็จะสั้นลงระยะใบอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ตายลงแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้สักเท่าไหร่แต่หรือว่าคอยถึงฤดูกาลน้ำ แต่ที่จริงเราว่าจะย้ายแต่ว่าเราเพื่อจะให้ดูว่า เพื่อจะเป็นแนวทางในการศึกษาว่าการผลกระทบของเขามันเกิดจากสาเหตุอะไรอะไรบ้าง จากหนึ่ง ฝีมือมนุษย์สองก็อาจจะเกิดจากการภัยธรรมชาติที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ก็มีผลกระทบกับเขาเช่นกันในกระบวนการนี้
โอเค
ที่ทำให้เขาสูญหายครับผม